สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหกจุดสี่เก้า จุดนะครับ บวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยเพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้า จุดนะครับ หรือว่าแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ เก้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทเศษๆนะครับ ก็ ไม่ถึง หนึ่งแสนล้านบาทนะครับ โดยในช่วงเช้าดัชนีนั้นมีการปรับเพิ่มกันขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าก็มีการแกว่งตัวผันผวนในตอนช่วงบ่ายนะครับ ก็คือ ลงมาสลับบวกลบกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ เรียกได้ว่าปิดทรงๆตัวนะครับ เมื่อเทียบกับวันศุกร์ที่แล้วนั่นเอง ซึ่งที่เป็นแบบนี้เพราะว่าตลาดเองก็ยังถูกขับเคลื่อนด้วย หุ้นบางตัวนะครับ โดยเฉพาะหุ้นที่มีฟรีโฟลตต่ำ ขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ส่วนใหญ่เป็นการปรับเพิ่มกันขึ้นได้นะครับ ก็ได้แรงหนุนมาจากทางด้านของโจไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐเองก็มีการเปิดเผยว่า มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของเขาเนี่ยนะครับจะมีมูลค่าหลายล้านล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นมูลค่ามหาศาลเลยทีเดียว ขณะที่ทางด้านของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศวันนี้ก็มีการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองร้อยสี่สิบเก้า รายด้วยกัน ก็เป็นการระบาดในประเทศ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ราย แล้วก็จากแรงงานต่างด้าว สี่สิบแปด ราย จากต่างประเทศ ยี่สิบห้า รายด้วยกัน โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็มีทางด้านของกลุ่มเกษตร กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ของใช้ส่วนบุคคลและเวชภัณฑ์ การเงินส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้ก็คือทางด้านของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ กลุ่มขนส่ง แล้วก็การแพทย์นั่นเอง โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้ ก็ยังคงเป็นทางด้านของ Delta วันนี้บวกเพิ่มขึ้นมาได้อีก สี่จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แต่ว่าในระหว่างวันเองนั้นก็ยังเคลื่อนไหวผันผวนค่อนข้างจะมากเลยทีเดียว โดยทางด้านของราคาหุ้น Delta นั้นขึ้นไปทำจุดสูงสุดเนี่ยบวกขึ้นไปถึงกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแล้วก็ลงมาทำจุดต่ำสุดก็คือติดลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าทางด้านของหุ้น Delta เองนั้นจะยังคงต้องซื้อขายด้วยบัญชี Cash Balance ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ แต่ว่าราคาหุ้นเองก็ยังเต็มไปด้วยการเก็งกำไรตลอดทั้งวันเลย แล้วก็เป็นสาเหตุให้ SET Index ในวันนี้เนี่ยก็ ก็มีการแกว่งตัวผันผวนรุนแรงโดยเฉพาะช่วงบ่ายอย่างที่ได้กล่าวกันในตอนต้นนั่นเอง ส่วนหุ้นอื่นๆในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ที่มีการปรับเพิ่มกันขึ้นมาก็มีทางด้านของ ฮาน่า วันนี้บวกขึ้นไปแรงถึง สิบจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เค ซี อี บวกขึ้นไป สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ รวมทั้ง เอส วี ไอ บวกขึ้นไป สี่จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ เอส ที เอ วันนี้บวกขึ้นมา เจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เนอร์ บวกขึ้นมา ห้าจุดหนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ ก็ ราคาหุ้นทั้งสองหุ้นนี้ปรับขึ้นมาได้แรงก็ถึงแม้ว่า ผลกระทบจากการที่สหรัฐขึ้นภาษี เอ ดี ในสินค้ายางรถยนต์ ยางรถยนต์โดยสารแล้วก็รถบรรทุกขนาดเล็ก ซึ่งทั้งสองบริษัทนี้ก็ออกมายืนยันว่า ผลกระทบนั้นค่อนข้างจะจำกัด ขณะที่ทางด้านของ เอส ที จี ที วันนี้บวกขึ้นมา สี่จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทีรับบวกขึ้นมาถึง สิบเจ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน อันนี้ก็ทั้งคู่ก็ยังคงได้ประโยชน์จากการแพร่ระบาดของโควิด ที่ยังรุนแรงอยู่ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คืออุปสงค์ถุงมือยางก็ยังอยู่ในระดับสูงนั่นเอง ส่วนทางด้านของ Stark วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หกจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าผลประกอบการไตรมาสที่สี่ปีหกสามนั้นจะ ค่อนข้างออกมาดี โดยยอดขายสายไฟนั้นอยู่ในระดับสูงอยู่ แล้วก็โมเมนตัมกำไรนี้จะยังคงดีต่อเนื่องมาในปีหกสี่นี้ด้วย ซึ่งก็ยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง แล้วก็รวมถึงการลงทุนไปซื้อบริษัทในเวียดนามด้วย ส่วนทางด้านของ อี เอ ก็ยังคงบวกได้แรงต่อเนื่อง วันนี้บวกขึ้นมาอีก สองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ รวมทั้ง Next ด้วย วันนี้ก็บวกขึ้นมาถึง ยี่สิบสามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ยังคงได้ เรื่องของอานิสงส์จากนโยบาย อี วี ซึ่งทั้งไทยเองก็มีการส่งเสริมกันเต็มที่ มีการเร่งรัดกันให้ใช้ โดยทางด้านของไตรมาสที่หนึ่งนี้ก็จะมีการ ทำร่องกันออกมาก่อนในส่วนของภาครัฐนั่นเอง ส่วนทางด้านของหุ้นเดินเรือก็มีทางด้านของ พี เอส แอล บวกขึ้นมาถึง แปดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ อาร์ ซี แอล บวกขึ้นมา สี่จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ที ที เอ บวกขึ้นมา ห้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน อันนี้ก็ได้อานิสงส์จากค่าระวางเรือที่มีการปรับเพิ่มกันขึ้นมาแรง เนื่องจากว่าในตอนช่วงนี้นั้นทางด้านของการขนส่งทางเรือเป็นที่ต้องการอยู่ เพราะว่าทางด้านของสายเดินเรือเอง ช่วงที่ผ่านมาก็ขาดหายกันไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์เองก็ขาดแคลนกันไปด้วย ขณะที่สินค้าโภคภัณฑ์เองนี่ก็มีการฟื้นตัวกันขึ้นมา ก็เลยทำให้ความต้องการ สายเดินเรือก็ต้องการเพิ่มสูงต้องการเพิ่มสูงขึ้น แต่ว่าตัวอุปทานนั้นก็เรียกได้ว่าหดหายกันไป ค่าระวางเรือก็เลยปรับกันขึ้นมาได้ หุ้นเดินเรือตอนช่วงนี้ก็เลยปรับขึ้นมาได้แรงตามไปด้วยนั่นเอง ทางด้านหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้ก็มีทางด้านของ เอ โอ ที ติดลบไป สองจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการคาดการณ์ว่า จำนวนผู้โดยสารในเดือนมกราคมนั้นน่าจะลดลงไปถึงกว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ ช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านั่นเอง ซึ่งก็มาจากเรื่องของการระบาดของโควิดในรอบใหม่ แล้วก็คาดว่าผลประกอบการของงวดปีบัญชี หกสี่ ก็คือตั้งแต่ตอนช่วงของเดือนตุลาคมปี หกสาม จนถึงกันยายนปี หกสี่ นี้ คาดว่าจะยังมียังมีผลขาดทุนอยู่จำนวนมากนั่นเอง ส่วนทางด้านของ ซี พี เอ็น ราคาหุ้นลงไป สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ Home Pro ติดลบไป สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ M ติดลบไป สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็น่าจะเป็นผลมาจากการปฏิบัติตามมาตรการรัฐที่มีการเข้มงวด แล้วก็มีการปิดห้าง ในทุกสาขานั้นเร็วขึ้น ซึ่งก็ อาจจะส่งผลต่อในแง่ของผลการดำเนินงานในไตรมาสที่หนึ่ง ของทั้งสามบริษัทนี้ก็เป็นได้ แล้วก็ บี ที เอส วันนี้ราคาหุ้นลงไป สองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ซึ่งตัวนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของตัว sentiment เชิงลบหลังจากที่ พบว่ามีพนักงานนั้นติดโควิดหนึ่งรายด้วยกัน ถึงแม้ว่าจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการให้บริการรถไฟฟ้าก็ตาม แต่ว่าทางตลาดเองก็ เรียกได้ว่า อาจจะมี sentiment เชิงลบต่อทางด้านของตัวราคาหุ้น บี ที เอส นั่นเอง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ